ประกาศิตจอมมารตอนที่เจ็ดบนหลังเด็กหนุ่มมีวิญญาณหยินหิวโซอด อยากจนตายตนหนึ่งเกาะทับจนเขาหายใจไม่ออกผีตนนี้แม้จะอ่อนแอแต่เอามาต่อกรกับเด็กน้อยไม่รู้ประสาเช่นนี้ได้โดยไม่เหลือบากว่าแรงเว่ยอูเชียนเก็บกระบี่ฝ่ายตรงข้ามขึ้นมาลองชั่งน้ำหนักด้วยมือและฟันตะข่ายดากเซียนขาดดังฉิบ ครอบครัวชนบทร่วงกระแทกพื้นดังอักอักและรีบวิ่งหนีเตลิดเปิดเปิงโดยไม่พูดอะไรสักคำดารดีน้อยหน้ากลมคล้ายอยากกล่าวขอบคุณแต่โดนผู้อาวุโสของนางลากตัวไปเพราะกลัวว่า <coughs> เกิดพูดมากวาจาไม่เข้าหูคุณชายจินท่านนี้อีกฝ่ายจะยิ่งม้างใจรุนแรงเด็กหนุ่มบนพื้นพูดอย่างขัดเคืองไอ้ลักกะเพศสมควรตายประเสริฐแท้พลังปราณต่ำเตี้ยเรี่ยดินฝึกบำเพ็ญตบะไม่สำเร็จก็หันไปฝักใฝ่ทางสายมารเช่นนี้ระวังตัวไว้ให้ดีเถอะรู้หรือไม่ว่าวันนี้มีใครมาด้วยวันนี้ค่ะเว่ยอูเชียนยกมือทาบอกพูดอย่างไรซึ่งความจริงจะโอ้ยข้ากลัวเหลือเกินแม้เคล็ดวิชาที่เขาเคยฝึกก่อนหน้านี้จะถูกผู้คนวิพากษ์วิจารณ์ว่าเมื่อฝึกในระยะยาวจะส่งผลเสียต่อร่างกายผู้ฝึก แต่ช่วยให้มีฝีมือรุดหน้าในเวลาอันสั้นอีกทั้งไม่ถูกจำกัดด้วยพลังปราณและพรสวรรค์ดังนั้นจึงล่อตาล่อใจคนเป็นที่สุดทำให้ไม่เคยขาดแคลนผู้ที่คิดแสวงหาทางลัดลักลอบฝึกวิชาพวกนี้ เด็กหนุ่มผู้นี้นึกว่าหลังจากโม่เซียนอีถูกขับออกจากสกุลจริงแห่งหลานหลิงในปีนั้นก็เลือกเดินเข้าสู่วิถีมารซึ่งความเข้าใจเช่นนี้ก็สมเหตุสมผลดีทั้งยังช่วยให้เว่ยอูเชียนลดทอนปัญหายุ่งยากโดยไม่จำเป็นไปได้อโคทีเดียว เด็กหนุ่มเอามือยันพื้นพยายามตะเกียกตะกายลุกขึ้นหลายครั้งจนหน้าแดงก่ำจึงกัดฟันพูดขืนยังไม่ยอมปล่อยออกข้าจะฟ้องท่านนะข้าเจ้าเตรียมตัวตายได้เลยเว่ยอูเชียนถามอย่างสนเท่ไฉนจึงเป็นท่านนาไม่ใช่ท่านพ่อเล่าท่านนาเจ้าคือผู้ใด ทันใดนั้นเสียงหนึ่งซึ่งประกอบด้วยความเลือดเย็นสามส่วนความอำมหิตเจ็ดส่วนก็ดังขึ้นด้านหลัง ท่านน้าก็คือข้าเองเจ้ายังมีอะไรจะสั่งเสียหรือไม่ทันทีได้ยินเสียงนี้โลหิตในกายเว่ยอูเชียนก็คล้ายสูบฉีดพุ่งขึ้นสมองและพานเหือดแห้งจนหมดสิ้นยังดีที่ใบหน้าของเขาละเลงแป้งไว้จนขาวโพลนต่อให้หน้าซีดเผือกมาอีกหน่อยนิดก็ไม่น่าผิดสังเกตบุรุษหนุ่มชุดม่วงผู้หนึ่งเดินทอดน่องเข้ามาเขาสวมเสื้อแขนศอกมือกุมด้ามกระบี่คู่กายห้อยกระพลเงินไว้ที่เอวแต่ว่ายามก้าวเดินกลับปราศจากเสียงกระพวน วรุษหนุ่มผู้นี้มีคิ้วได้รูปดวงตาเรียวดังเมล็ดอัลมอนด์ใบหน้าหล่อเหลาคมคายแววตาลุ่มลึกแฝงไว้ซึ่งเจตนาคุกคาม ยามมองคนดุจอสนีบาตเย็นเยียบสองสายก็เดินมาหยุดยืนห่างจากเว่ยอูเชียนสิบเก้าสีหน้าเสมือนลูกธนูที่ขึ้นพาดสายพร้อมน้าวยิงเต็มที่กระทั่งบุคลิกท่าทางยังแผ่รัศมีโอหังอวดดี หัวคิ้วผู้มาใหม่มุ่นเข้าหากันจินหลิงเหตุใดจึงใช้เวลานานนักหรือต้องให้ข้ามาอัญเชิญเจ้ากลับไปด้วยทำตัวจนมีสภาพอนาถเยี่ยงนี้ยังไม่รีบลุกขึ้นมาอีกหลังจากอาการชาหนึบมึนงงในคราแรกหายไปเว่ยอูเชียนกระดึงสติกลับมาได้ภายในเวลาอันรวดเร็วเขาดิกนิ้วใต้แขนเสื้อเพื่อเรียกตุ๊กตากระดาษนั้นกลับมาคราวนี้จินหลิงรู้สึกหลังโล่งก็รีบคว้ากระบี่ยันกายลุกขึ้นปราบไปยืนข้างกายเจียงเฉิงสีหน้าบริพาทอูเชียนข้าจะตีเจ้าให้ขาหักเลย เมื่อสองน้าหลานยืนด้วยกันพอมองออกโครงหน้าละบายคล้ายคลึงกันอยู่สองสามส่วนว่ากลับเหมือนเป็นพี่น้องกันมากกว่าเจียงเฉิงขยับนิ้วตุ๊กตากระดาษแผ่นนั้นกระหลุดจากนิ้วมือเหวยอูเชียนลอยอยู่ในมือเขาทันทีเขาชายตามองแวบหนึ่งแววตาพันรุกโชนกำเพียงกำมือแน่นกระดาษแผ่นนั้นก็ไฟลุกพรึบ มอดไหม้เป็นเถ้าธุลีท่ามกลางเสียงกรีดร้องโหยหวนของวิญญาณหญิง เจียงเฉิงพูดอยากเฉยชาตีเขาให้ขาหักอย่างนั้นหรือข้าเคยบอกเจ้าแล้วไม่ใช่หรือว่าถ้าเจอมารนอกรีตประเภทนี้ให้สังหารมันทิ้ง ทิ้งและเอาไปป้อนให้สุนัขเจ้ากินเว่ยอูเชียนไม่สนใจแม้แต่จะจูงเจ้าลาและเขารีบถอยกรูดเดิมทีนึกว่าผ่านมาหลายปีต่อให้เจียงเฉิงจะเครียดแค้นชิงชังเขามากเพียงใดความเกลียดชังนั้นก็สมควรสลายไปหมดและใครเล่าจะคาดคิดว่านอกจากความแค้นจะไม่จางหายกับขายสุราเก่าที่ยิ่งบ่มนานก็ยิ่งเข้มข้นบัดนี้ความแค้นจึงพลอยลุกลามไปถึงผู้ฝึกวิชาเรียนอย่างเขาทุกคนแล้ว เมื่อมีคนกุมหัวคราวนี้กระบี่ของจินหลิงจึงดุดันขึ้นเว่ยอูเชียนใช้ซองนี้ล้วงถุงกักวิญญาณตั้งท่ารอทันใดนั้นรังสีกระบี่สีฟ้าสายหนึ่งก็พุ่งดุจสายฟ้าแลบเข้าปะทะกับกระบี่คู่กายของจินหลิงจนสลายแสงสีทองอารามของกระบี่เซียนนั้นชั้นยอดหมดสิ้นในพริบตาเดียว มิใช่ว่ากระบี่ผู้มาใหม่เหนือชั้นกว่าแต่เป็นเพราะชั้นเชิงผู้ถือกระบี่แตกต่างกันเกินไปเดิมทีเว่ยอูเชียนคำนวณจังหวะไว้ดีแล้วคิดไม่ถึงว่าจะถูกรังสีกระบี่เล่มนี้ขัดจังหวะการก้าวขาทำเอาเสียหลักเซถลาหน้าทิ่มพื้นไปอยู่กลางตรงหน้ารองเท้าหุ้มแข้งสีขาวสะอาดดุจหิมะคู่หนึ่งเว่ยอูเชียนแข็งค้างไปครู่หนึ่งก่อนจะค่อยโงหัวขึ้น สิ่งแรกที่สะท้อนเข้าตาก็คือกระบี่ปลายแหลมเรียวยาวกระจ่างใสดุจผลึกแก้วเล่มหนึ่งในบรรดาเซียนน้อยร้อยตระกูลกระบี่เล่มนี้กล่าวได้ว่าเลื่องชื่อยิ่งนักเว่ยอูเชียนเองเคยได้สัมผัสอานุภาพของมันมานับครั้งไม่ถ้วนทั้งยามร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่และยามหันกระบี่เข้าฟาดฟันกันด้ามกระบี่ล้อมจากแร่เงินบริสุทธิ์ด้วยกรรมวิธีลับเฉพาะตัวกระบี่บางเฉียบโปร่งแสงใสแจ๋วแผงไอเย็นอย่าเรียกว่าตัดเหล็กกล้าขาดฉับดังฟันดินเหนียวด้วยเหตุนี้แม้กระบี่จะดูบอบบางเบาหวิวแต่แท้จริงกลับหนักอึ้งจนคนธรรมดามิอาจยกขึ้นกวัดแกว่ง ชื่อของกระบี่เล่มนี้ก็คือเร้นทุลีกระบี่หวนกลับด้วยอูเชียนยินเสียงกระบี่สอดเข้าฝักดังเหนือศีรษะพร้อมกับเสียงเจียงเฉิงดังแว่วมาแต่ไกลข้านึกว่าใครแท้ก็เป็นคุณชายรองสกุลหลานนี่เอง รองเท้าหุ้มแข้งสีขาวอ้อมผ่านเว่ยอูเชียนเดินหน้าไปสามก้าวอย่างไม่รีบเร่งแต่ก็ไม่เชื่องช้าเว่ยอูเชียนเงยหน้าลุกขึ้นตอนเดินผ่านไหล่เฉียดกันก็สบตาอีกฝ่ายแวบหนึ่งเหมือนไม่ตั้งใจผู้มาใหม่คล้ายอาบย้อมด้วยแสงจันทราจนเรืองรองทั่วสรรพพางกายแผ่นหลังสะพายพินกู่ฉินเจ็ดสายตัวพินเล็กแคบกว่าพินกู่ฉินสามัญตัวพินดำขลับทั้งคานสีของเนื้อไม้แลดูละมุนตาบุรุษผู้นี้ผูกสายคาดหน้าผากลายเมฆผิวพรรณขาวผ่องรูปงามหล่อเหลาดุจรูปสลักสีในตาอ่อนจางราวกับเครื่องเหล็กหลิวหลี่ เครื่องแก้วหลิวหลี่ เป็นแก้วสีชนิดหนึ่งจัดเป็นหนึ่งในของล้ำค่าของชาวจีนในสมัยโบราณแก้วหลิวหลี่ทำให้แววตาของเขาดูเฉยชาสีหน้าหรือก็เย็นเยียบเสมือนฉาบด้วยน้ำแข็งค้างน้ำค้างแข็งเคร่งขรึมแข็งทื่อประหนึ่งไม้กระด้างทั้งเห็นใบหน้าชวนขบขันเว่ยอูเชียนในเวลานี้ก็ยังเรียบเฉยปราศจากคลื่นอารมณ์ ตั้งแต่หัวจดเท้าไร้ซึ่งฝุ่นละอองประณีตหมดจดจนมิอาจหาข้อติติงแม้จะเรียบร้อยทุกกระเบียดนิ้วชนิดแต่ในใจเว่ยอูเชียนกลับระลึกได้เพียงคำว่า ชุดผ้ากระสอบไว้ทุกข์ชุดนี้เป็นผ้าชุดผ้ากระสอบไว้ทุกข์โดยแท้แม้เหล่าผู้บำเพ็ญเพียรจะยกย่องเครื่องแบบประจำตระกูลสกุลล้านแห่งกูซูว่าเป็นเครื่องแบบที่งดงามที่สุดกล่าวขานว่าหลานหวังจีเป็นเอกบุรุษรูปงามยากจะพบพานในรอบร้อยปีแต่คนเหล่านั้นยังรับไม่ได้กับสีหน้าบึ้งตึงขมขื่นดุจเมียตายของฝ่ายนั้น ดุจกับเมียตายควายหายของฝ่ายนั้นงานนี้เรียกว่าโชคชะตาไม่เอื้ออำนวยมักพบศัตรูบนทางแคบคนที่ไม่อยากเจอกลับยิ่งเกลียดยิ่งเจอโชคดีไม่มาเป็นคู่ความซวยไม่มาเดี่ยวหลานหวังจีไม่พูดอะไรสักคำสายตามองตรงยืนนิ่งเงียบอยู่ตรงหน้าเจียงเฉิงจึงจึงนับว่าเป็นรุ่นรูปงามหาตัวจับยากแล้วแต่เมื่อยืนประจันหน้ากันเช่นนี้กลับดูอ่อนด้อยและวู่วามกว่าหลานวังจีอยู่หลายส่วน เขาเลิกคิ้วข้างหนึ่งและเอ่ยขึ้นไม่เสียทีที่หานกวงจึงได้รับการยกย่องว่ามิดูดายเหตุวุ่นวาย เป็นฉายาของหลานหวังจีนะหานกวงจิง มิดูดายเหตุวุ่นวายเหตุใดวันนี้จึงมีเวลาว่างมาในป่าลึกแห่งนี้ได้แล้วในฐานะเป็นตระกูลเซียนแนวหน้าปกติแล้วพวกเขาไม่แยแสการล่าวิญญาณร้ายชั้นต่ำประเภทนี้ทว่าหลานหวังจีกลับเป็นข้อยกเว้นแต่ไหนแต่ไรมาเขาก็ไม่เคยเรื่องมากเวลาเลือกเป้าหมายในการล่ารัตติกาลและไม่เคยเกี่ยงว่าภูตผีปีศาจพวกนี้อำมหิตไม่พอหรือสังหารแล้วมิได้สร้างชื่อเสียงจึงไม่มาเข้าร่วมก็เพียงมีคนขอความช่วยเหลือเขาก็พร้อมหยิบยื่นทั้งยังประวัติชนิดตั้งแต่สมัยยังเป็นเด็กหนุ่มรุ่นกระทงจวบจนจะยี่สิบห้าปีแล้ว จบจนปัจจุบันด้วยเหตุนี้มิดูดายเหตุวุ่นวายจึงเป็นวิถีปฏิบัติในการล่ารัตติกาลของหานกวงจินทั้งยังมีนัยว่าผู้คนทั่วหล้ายกย่องชื่นชมหลักการและนิสัยใจคอของเขาแต่พอคำพูดดังกล่าวหลุดจากปากเจียงเฉิงด้วยน้ำเสียงเช่นนี้กลับฟังโดยมิใคร่สุภาพนัก กลุ่มผู้เยาว์สกุลหลานที่ติดตามมาด้านหลานหวานหวังจีฟังแล้วรู้สึกไม่รื่นหูเอาเสียเลยหลานจริงอีเป็นคนจริงใจปากไวจึงสวนกลับทันควันประมุขเจียงก็อยู่ที่นี่ด้วยมิใช่หรือเจียงเฉิงทำนี้น้ำเสียงเย็นชาชี้ช้าชี้ช้าผู้ใหญ่คุยกันมีที่ให้เจ้าสอดด้วยหรือไหนสกุลหลานแห่งกูซูอวดอ้างว่าตนเป็นสำนักเซียนที่เคร่งครัดธรรมเนียมที่แท้สั่งสอนลูกหลานในตระกูลเช่นนี้นี่เอง ดูเหมือนหลานหวังจีไม่อยากเสวนากับอีกฝ่ายจึงหันไปมองหลานสือจุยแวบหนึ่งฝ่ายหลังเข้าใจเจตนานั้นทันทีนั่นก็คือให้รุ่นเยาว์กับรุ่นเยาว์เจรจากันเอง หลานสือจุยจึงก้าวออกจากแถวไปกล่าวกับจินหลิงว่าคุณชายจินที่ผ่านมาการล่าในการเปิดให้ทุกตระกูลได้ช่วงชิงกันอย่างยุติธรรมแต่คุณชายจินกลับวางตาข่ายไว้ทั่วเขาพระสังกัจจายทำให้ผู้บำเพ็ญเพียรตระกูลอื่นๆก้าวอย่างยากลำบากเกรงว่าจะเดินไปเหยียบกับดักเข้าเช่นนี้ไม่เท่ากับละเมิดกฎการล่ารัตติกาลหรอกหรือสีหน้าเย็นชาของจินหลิงเหมือนน้าชายรากระโผกกันมาพวกมันโง่เง่าเหยียบเป็นข้าจะไปทำอะไรได้มีอะไรไม่ลอยข้าล่าเหยื่อได้แล้วค่อยว่ากัน หลานวังจีขมวดคิ้วจิงหลิงยังคิดจะกล่าวต่อจู่เพราะว่าตนไม่อาจอ้าปากพูดเปล่งเสียงจากลำคอไม่ได้เลย เด็กหนุ่มตกใจจนหน้าเผือดสีเจียงเฉิงเห็นริมฝีปากหลานชายทั้งบนล่างปิดสนิทจนไม่อาจแยกออกจากการใบหน้ากระฉายแววโทสะมารยาทที่อุตส่าห์ฝืนทนรักษามาก่อนหน้านี้มาหลายสิ้น คนแซ่หลานเจ้าทำเช่นนี้หมายความเยี่ยงไรยังไม่ถึงตาเจ้ามาสั่งสอนจิงหลิงคายคาถาเดี๋ยวนี้ คาถาปิดวาจาเป็นคาถาประจำตระกูลของสกุลหลานสำหรับใช้ลงโทษลูกหลานที่ทำความผิดเว่ยอูเชียนเคยเพลี่ยงพล้ำให้แก่ปาหีชนิดนี้มาแล้วหลายครั้ง แม้จะไม่ใช่อาคมชั้นสูงยุ่งยากซับซ้อนแต่ถ้าไม่ใช่คนสกุลหลานก็ขายไม่ได้หากผู้ใดคันโดนคาถาดึงดันจะพูดริมฝีปากบนล่างอาจฉีกขาดเลือดไหลหรือคอแหบแห้งไปหลายวันดังนั้นจำเป็นต้องหุบปากสำนึกตนเงียบๆจนครบกำหนดเวลาลงโทษหลานสู่จุยจึงพยายามประนีประนอมท่านประมุขเยียงโปรดระงับโทสะก็เพียงเขาไม่ขัดขืนฝืนทำลายคาถาชั่วหนึ่งการทูบผ่านไปคาถาก็จะคายเองขอรับเจียงเฉิงยังไม่ทันเอ่ยปากมีคนสวมชุดม่วงซึ่งเป็นเครื่องแบบสกุลเจียงวิ่งตื้อออกจากในป่าพรางตะโกนลั่นท่านประมุขขอรับ ครั้นเห็นหลานหวังจียืนอยู่ด้วยเขาก็สีหน้าลังเลเจียงเฉิงจึงพูดประชดพูดมาสิมีข่าวร้ายอะไรจะรายงานข้าอีกหรือสาวกกระซิบเบาๆก่อนหน้านี้ไม่นานมีรังสีกระบี่สีฟ้าซ้ายหนึ่งทำลายตะข่ายดักเสียนั้นวางไว้เสียหายหมดแล้วขอรับเจียงเฉิงเหลือบมองหลานวังจีแวบหนึ่งความไม่พอใจปรากฏชัดบนใบหน้าเสียหายไปกี่ผืน สาวกตอบอย่างระมัดระวังทั้งหมดเลยขอรับสี่ร้อยกว่าผืนหรือเจียงเฉิงเกิดเพลิงโทสะลุกโชนทันที คิดไปถึงจริงๆว่าการเดินทางมาครั้งนี้จะดวงซวยถึงเพียงนี้เดิมทีเขามาเสริมทัพให้จินหลิงซึ่งปีนี้อายุสิบห้าถึงวัยสมควรแก่การออกมาเผชิญโลกเพื่อแข่งขันการสั่งสมประสบการณ์กับอนุชนตระกูลอื่นแล้วเจียงเฉิงบรรจงเลือกเขาพระสังกัจจายเป็นสนามฝึกล่าเหยื่อของหลานชาย เขาวางตะข่ายดักเซียนไว้ทั่วพร้อมทั้งข่มขู่ผู้บำเพ็ญเพียรตระกูลอื่นทำพวกนั้นก้าวอย่างยากลำบากจนต้องยอมล่าถอยทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้จินหลินได้ครองอันดับหนึ่งทำให้ผู้อื่นไม่อาจแย่งชิงดีกับหลานชายตนแม้ตะข่ายดักเซียนสี่ร้อยกว่าผืนจะมีราคาสูงลิบแต่สำหรับสกุลเจียงแห่งอินเหมิน นับ ก็นับว่าขนหน้าแข้งยังไม่ร่วง ตาข่ายถูกทำลายเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่เสียหน้าซีเรื่องใหญ่หลานหวังจีกระทำเยี่ยงนี้ทำให้เจียงเฉิงรู้สึกว่านายศีรษะกำลังเดือดปุดๆทั้งยังทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเขาหลีตาพร้อมใช้มือซ้ายลูบแหวนบนนิ้วชี้ข้างขวาเบาๆคล้ายไม่ตั้งใจ นี่นับเป็นการกระทำที่อันตรายทุกคนต่างรู้ดีว่าแหวนวงนี้เป็นของวิเศษที่มีอานุภาพร้ายกาจถึงขั้นปลิดชีพทันทีที่ประมุขสกุลเจียงเริ่มสัมผัสมันย่อมบ่งบอกว่ามีจิตคิดสังหารและทว่าหลังจากลูบคลึงแหวนสักพักเจียงเฉิงก็ข่มใจควบคุมจิตปฏิปักษ์ของตัวเองไว้ได้แม้จะไม่สบอารมณ์แต่ในฐานะประมุขตระกูลเขาต้องไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนจะหุนหันพลันแล่นแบบเด็กๆอย่างจินหลิงไปได้ นับตั้งแต่สกุลเนี่ยแห่งชิงเหอตกต่ำลงบัดนี้ในสามตระกูลใหญ่ สกุลจินแห่งหลานหลินและสกุลหลานแห่งกูซูสนิทสนมกันมาแต่ไหนแต่ไรด้วยประมุขของสองตระกูลมีไมตรีต่อกันเป็นการส่วนตัวจึงมีแต่เขาที่ปกครองสกุลเจียงแห่งอินเหมินโดยลำพังกล่าวได้ว่าสกุลเจียงโดดเดี่ยวที่สุดในสามตระกูลหานกวงจินหลานวังจี เป็นผู้มีชื่อเสียงโด่งดังบารมีสูงส่งแห่งสำนักเสียนส่วนพี่ใหญ่เจอจูจินหลานซีเฉินเป็นประมุขสกุลหลานแห่งกูซูสองพี่น้องรักใคร่ปรองดองกันมาตลอดทางที่ดีไม่ควรฉีกหน้าเลี่ยงได้ก็ควรเลี่ยงอีกประการหนึ่งคือตรีพิษ กระบี่คู่กายเจียงเฉิงและเร้นทุรีกระบี่คู่กายหลานวังจีต่างไม่เคยประลองกันอย่างเป็นทางการมาก่อนใครจะเหนือกว่ากันจึงไม่อาจรู้ได้แม้เจียงเฉิงจะมีวัชิระม่วงแหวนล้ำค่าอันเป็นมรดกตกทอดประจำตระกูลแต่ลืมกิเลสของหลานวังจีก็เป็นพินที่มีอานุภาพเลื่องชื่อเช่นกันเรื่องที่เจียงเฉิงทนรับไม่ได้ที่สุดก็คือการตกเป็นเบี้ยล่าง หากไม่มีความมั่นใจเต็มร้อยเขาไม่คิดจะปะทะกับหลานวังจีเด็ดขาด เจียงเฉิงค่อยๆถอนมือซ้ายจากแหวนเห็นทีหลานวังจีคงตัดสินใจแล้วว่าสอดมือแทรกแซงเรื่องนี้หากเขารับบทตัวร้ายต่อไปคงไม่สะดวก ดังนั้นจึงขอฝากบัญชีแค้นไว้ก่อนชั่วคราวเจียงเฉิงชั่งใจก่อนหันไปมองจินหลินที่ยังคงปิดปากอย่างแค้นเคืองหานกวางจินต้องการลงโทษเจ้าเจ้าก็รับการสั่งสอนครั้งนี้เปิดการข้ามหัวมาสั่งสอนลูกหลานตระกูลได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ เขาพูดเหน็บแนมแต่ไม่รู้ว่ากำลังเหน็บใครเพราะหลานวังจีไม่เคยคิดจะแข่งความเร็วในการตีฝีปากกับใครอยู่แล้วจึงทำเหมือนไม่ได้ยินเจียงเฉิงกล่าวแฝงในเหน็บแนมอีกครั้ง มัวยืนเซ่ออะไรอยู่อีกรอให้เหยื่อวิ่งมาเสียบกระบี่เจ้าเองหรือถ้าวันนี้เจ้าจับปีศาจบนเขาพระสังกัจจายมันได้แล้วก็ต่อจากนี้มีไปเจ้าไม่ต้องมาหาข้าอีก จินหลินถลึงตาเสวยอุเชียนอย่างดุดันที่หนึ่งแต่กลับไม่กล้าถลึงตาใส่หลานวังจีที่ใช้คาถาปิดวาจาลงโทษตนเขาเก็บกระบี่เข้าฝักแล้วคารวะอาวุโสทั้งสองถือธนูเตรียมจะจากไปหลานสู่จุยก็เอ่ยขึ้นประมุขเจียงตาข่ายดักเซียนได้ถูกทำลายสกุลหลานแห่งกูซูจะชดใช้ครบตามจำนวนขอรับ เจียงเฉิงยิ้มเย็นชาไม่จำเป็นจากนั้นเดินลงเขาไปในทิศตรงข้ามอย่างไร้จุดหมาย สาวกเดินตามหลังเขาไปเงียบๆในใจทราบดีว่าประเดี๋ยวกลับไปคงเลี่ยงโทษทัณฑ์ไม่พ้นจึงทำหน้านิ้วคิ้วขมวดหลังจากพวกเขาลับตาไปแล้วหลานอีจิงอีก็พูดขึ้นเหตุใดประมุขเจียงจึงเป็นเช่นนี้เล่าพูดจบก็ได้ระลึกถึงคำสอนของสกุลหลานได้ว่าห้ามนินทาผู้อื่นลับหลังจึงรู้สึกใจหายว่าเพราะเหลือบมองหานกวางจินแวบหนึ่งแล้วรีบหุบปากฉับ หลานสุจุยหันไปยิ้มจางๆให้เหวยอูเชียนและเอ่ยทักคุณชายมั่วพวกเราพบกันอีกแล้ว เว่ยอูเชียนขยับมุมปากแต่หลานวังจีกับชิงออกคำสั่งห้วนกระชับไร้ถ้อยคำสื่อหรือว่าไปทำงาน ในบรรดาเด็กหนุ่มค่อยนึกได้ว่าพวกตนมาทำอะไรที่เขาพระสังกัจจาจึงรีบสลัดความคิดอื่นทิ้งรอฟังคำสั่งสอนอื่นๆอย่างนอบน้อมผ่านไปสักพักหลานวังจีก็พูดอีกทำให้เต็มที่แต่อย่าอวดตนสิ่งนี้ทุ่มตามหน้าลงไหลหากได้ฟังใกล้ๆผู้ฟังจะต้องใจสั่นระรัวเป็นแน่เหล่าอนุชนทุกคนต่างขานรับกันอย่างพร้อมเพรียงพวกเขาไม่กล้ารั้งรอจึงรีบมุ่งหน้าเข้าป่าลึกในทันใดเว่ยอุเชียนคิดในใจเชียงเฉิงกับหลานจ้านสองคนนี้แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงแม้แต่คำกำชับสั่งสอนผู้เยาว์ยังคงตรงข้าม ระหว่างคิดอยู่นั้นก็พลันเห็นหลานวังจีผงกศีรษะให้ตนเล็กน้อยเว่ยอุเชียนจึงอดตกตะลึงไม่ได้ <coughs> หลานจ้านชื่อรองใช่ไหม ชื่อจริงหลานวังจี หลานจ้านนี่เป็นชื่อรองและอีกชื่อนี้คืออะไรเป็นฉายามีสามชื่อนะ เดี๋ยวก่อน หานมีมีหานกวางจินนี่เป็นฉายาที่แปลว่าอะไรมินิ่งดูดาย ชื่อจริงก็คือหลานหวังจีและหลานจ้านนี่เป็นชื่อรองเนาะ ชื่อรอง สรุปแล้วว่า คนเนี้ยมีสามชื่อ ระหว่างคิดอยู่นั้นก็พลันเห็นหลานหวังจีผงกศีรษะให้ตนเล็กน้อยเว่ยอูเชียนจึงอดตกตะลึงไม่ได้หลานหวังจีผู้นี้ชอบวางมาดจริงจังเห็นแล้วหน้าปวดฟันมาตั้งแต่เด็กเคร่งครึ้มจนแข็งทื่อไร้ชีวิตชีวาราวกับไม่เคยมีช่วงเวลาร่าเริงสนุกสนานทั้งยังเห็นอะไรผิดนิดผิดหน่อยเป็นไปไม่ได้ คนวันนี้คัดค้านเรื่องที่เว่ยอูเชียนฝึกวิชานอกรีตเป็นที่สุดหลานสื่อจุยคงรายงานพฤติกรรมน่าสงสัยตอนอยู่ในหมู่บ้านสกุลโม่ของเขาให้หลานหวังจีทราบนะถึงกระนั้นหลานหวังจียังยังค้อมศีรษะให้เขาคิดว่าคงเพื่อขอบคุณเรื่องเขาช่วยลูกหลานสกุลหลานในยามคับขันเว่ยอูเชียนคารวะตอบทันควันโดยไม่ต้องคิดให้เสียเวลาแต่ตอนเงยหน้าขึ้นมาอีกครั้งแผ่นหลังหลานวังจีกลับลับตาไปแล้วเว่ยอูเชียนชะงักเล็กน้อยก่อนจะหันกายมุ่งหน้าลงเขา ไม่ว่าบนเขาพระสังกัจจาจะมีเหยื่ออะไรเขาก็ไม่อาจไล่ล่าพวกมันเพราะเว่ยอูเชียนจะแย่งกับใครก็ได้แต่ไม่แย่งกับจินหลิงเป็นอันขาด คิดไม่ถึงเลยว่าจะเป็นจินหลิงสกุลจินฮันหลานหลิงมีทายาทมากมาย เขาจึงคาดไม่ถึงว่าจริงๆจะเจอจินหลิงเข้าเขารู้หากเขารู้มีหรือจะเยาะหยันจินหลิงว่ามีบรรดาให้กำเนิดแต่ไม่อบรมสั่งสอนเพราะถ้าคนอื่นพูดประโยคนี้ใส่จินหลิงเขาจะสั่งสอนมันผู้นั้นรู้ว่าพาปากพาจนเป็นเช่นไรแต่คนที่พูดประโยคนี้กลับเป็นเขาเสียเองนี่สิเว่ยอูเชียนนิ่งงันสักพักยกมือตบหน้าตัวเองหนึ่งฉาดฝ่ามือนี้ตบแรงจนดังเพี้ย เพราะอะไรอ่ะลูกเขาเหรอ หน้าซีขวาแสบร้อนไปทั้งแถบทันใดนั้นพุ่มไม้ข้างๆพลันสั่นไหวดังสักแรกเว่ยอูเชียนชำเลืองมองก็เห็นหัวเจ้าลาโผล่ออกมาพอเขาลดมือลงคราวนี้เจ้าลากลับเป็นฝ่ายเดินมาหาเขาเองเว่ยอูเชียนดึงหูยาวของมันพร้อมฝืนยิ้มเจ้าอยากเป็นผู้กล้าช่วยสาวงามแต่กลับให้ข้าออกหน้าประดุงคุณธรรมเสียนี่เจ้าลาส่งเสียงประท้วง สุดปลายไหล่เขาข้างหน้าก็มีผู้บำเพ็ญเพียรขยองหนึ่งเดินขึ้นมาหลังจากหลานวังจีใช้กระบี่ทำลายตะข่ายดักเซียนไปสี่ร้อยกว่าผืนเหล่าผู้บำเพ็ญเพียรซึ่งเดิมทีรั้งรออยู่ในเมืองพระพุทธบาทจึงยกขยงกลับขึ้นเขาอีกครั้งคนกลุ่มนี้ล้วนแต่เป็นคู่แข่งของจินหลิงเว่ยอูเชียนครุ่นคิดว่าจะขับไล่พวกเขาลงไปดีหรือไม่คิดมาคิดมาที่สุดก็หลีกทางให้พวกเขาเงียบเงียบ ลูกหลานหลากสกุลกลุ่มนี้สวมเครื่องแบบปนเปหลากสีเดินไปบนกระปอดกระแปดคุณชายน้อยสกุลจินผู้นี้ทั้งสกุลจินและสกุลเจียง <coughs> ต่างตามใจเขาจนเสียคนอายุยังน้อยกลับใช้อำนาจบาตรใหญ่ต่อไปในภายภาคหน้าพวกเขาได้ปกครองสกุลจริงแห่งหลานหลิงต้องก่อเรื่องพลิกฟ้าสถานปฐพีแน่นอนพอถึงตอนนั้นพวกเราอย่าหวังเลยว่าจะได้อยู่อย่างเป็นสุขเว่ยอูเชียนชะลอฝีเท้าผู้บำเพ็ญเพียรหญิงใจอ่อนนางหนึ่งทอดถอนใจและกล่าวว่าจะไม่รักไม่ตามใจได้อย่างไรในเมื่อเสียทั้งบิดาและมารดาตั้งแต่ยังเล็กถึงเพียงนั้นศิษย์น้องหญิงเจ้าพูดเช่นนี้ไม่ได้ เสียทั้งบิดาและมารดาแล้วอย่างไรล่ะบนโลกนี้มีคนสูญเสียทั้งบิดาและมารดาตั้งมากมายหากทุกคนทำตัวเยี่ยงเขาฉะนั้นโลกถึงกาลวิบัติแล้วจะว่าไปเว่ยอูเชียนก็ทำได้ลงคอมารดาจินหลิงเป็นพี่สาวแท้ๆของเจียงเฉิงซึ่งเป็นศิษย์พี่หญิงที่ดูแลเขามากับมือจวบจนเติบใหญ่ จางเยียนหลีนั่งช่างหน้าอุตสาสู้สาเลี้ยงดูคนเนรคุณเช่นมันมาตั้งนานจินสื่อเชียนยิ่งน่าเวทนายิ่งกว่าเพราะเมื่อก่อนเคยมีเรื่องบาดหมางกับเว่ยอูเชียนจะต้องมีจุดจบเช่นนี้เหตุใดเว่ยอูเชียนถึงมีเรื่องบาดหมางกับใครต่อใครไปทั่วก็นั่นน่ะสินอกจากหมาบ้านที่มันเลี้ยงไว้ฝูงนั้นเจ้าเคยได้ยินว่ามันญาติดีกับใครบ้างเล่ามันสร้างศัตรูคู่แค้นไปทั่วทุกเขตแดนกระทั่งกับหานกวงจินยังไม่ลงรอยกันเสมือนน้ำกับไฟจะว่าไปแล้วนับว่าวันนี้โชคดีที่ได้หานกวงจินเดินมาได้ครู่หนึ่งน้ำเสียงน้ำไหลจากลำธารพลันแว่วเข้าหูเว่ยอูเชียนตอนค้ามาเขาไม่ได้ยินเสียงนี้เว่ยอูเชียนจึงรู้ว่าเอาตัวนี้เองว่าเขาลงเขาผิดทางเดินแยกมาอีกทางแล้วแน่ๆเขาจุงลามายังริมลำธาร ท่ามกลางดวงจันทร์ลอยเด่นเหนือศีรษะริมตลิ่งไร้กิ่งก้านใบบดบังเงาสะท้อนสีขาวนวลในลำธารดูผ้าเรือนเว่ยอูเชียนเห็นเงาสะท้อนเป็นใบหน้าที่พันแปรตามกระแสน้ำไหลเขาหวดฝ่ามือแรงๆบนผิวน้ำทีหนึ่งทีเงาสะท้อนใบหน้าหน้ากันให้แตกกระจายยกฝ่ามือเปียกโชกด้วยน้ำในลำธารขึ้นมาถูคราบแป้งบนใบหน้าออก เงาสะท้อนบนผิวน้ำคือใบหน้าหล่อเหลาของเด็กหนุ่มผู้หนึ่งซึ่งดูหมดจดเกลี้ยงเกลาราวกับผ่านการชำระล้างด้วยแสงจันทราทั้งยังกอบด้วยคิ้วเข้มเหยียดตรงดวงตาใสกระจ่างและริมฝีปากยักโค้งได้รูปตอนก้มหน้าเพ่งพิศตัวเองให้ชัดๆหยดน้ำได้เกาะคราวอยู่บนแพขนตากระล่วงลงมาดูคล้ายหยาดน้ำตากำลังหลั่งรินนี่เป็นใบหน้าของเด็กหนุ่มแปลกหน้าไม่ใช่ใบหน้าของผู้เคยพลิกฟ้าถล่มปัตตภีและก่อมรสุมข่าวเลือดให้คระคลุ้งทั่วแผ่นดินนามว่า ปรมาจารย์อี้หลิงเว่ยอูเชียนเว่ยอูเชียนจ้องใบหน้านี้อยู่พักใหญ่ก่อนยกมือขึ้นถูใบหน้าขยี้เปลือกตาอีกครั้งและทรุดนั่งลงริมตลิ่ง ใช่ว่าเขาทนรับคำประณามหยามเหยียดจากผู้อื่นไม่ได้ถึงอย่างไรตอนแรกที่ตัดสินใจทำเขาก็รู้แจ้งที่สุดว่าภายภาคหน้าต้องเผชิญหนทางใดทั้งยังเตือนตัวเองได้แต่ต้นแล้วว่าให้จดจำคำสอนของสกุลเจียงแห่งอินเมิ่งจนขึ้นใจ ทั้งที่รู้ดีว่าทำไม่ได้แต่ยังคงกระทำว่าหัวใจตนเองเคยรู้คิดว่าไม่รู้สึกรู้สาดั่งศิลาแต่สุดท้ายแล้วคนเราก็ไม่ใช่ตอไม้หรือต้นหญ้าเจ้าลาเหมือนรู้ว่าเวลานี้เขาอารมณ์ไม่ดีจึงไม่ส่งเสียงร้องน่ารำคาญอย่างที่เกิดขึ้นไม่บ่อยนักครั้นอยู่เงียบๆได้สักพักมันก็สะบัดหางเดินหนีเว่ยอูเชียนกับนั่งอยู่ริมลำธารโดยไร้ซึ่งปฏิกิริยาตอบสนองใดๆมันเหลียวกลับมามองและก็แล้วย่ำเท้าหลังหนักๆก็แล้วแต่เว่ยอูเชียนก็ยังไม่สนใจเจ้าลาจึงจำต้องเดินกลับมาอย่างขัดเคือง ตามด้วยใช้ฟันงับคอเสื้อของเว่ยอูเชียนแล้วฉุดกระชากลากถูแม้เขาจะไปก็ได้ไม่ไปก็ได้แต่ในเมื่อมันอุตส่าห์ใช้ปากลากแล้วเว่ยอูเชียนยังเดินตามมันไปเจ้าลาลากเขาถึงใต้ร่มไม้กลุ่มหนึ่งแล้วพาเดินวนรอบลานหญ้าในพงหญ้ามีถุงเอกภพอยู่ใบหนึ่ง เป็นของวิเศษที่กล่าวกันว่าสามารถจะเก็บสรรพสิ่งเนื่องจากภายในมีมิติขนาดใหญ่ถึงเก้ามิติ อยู่ใบหนึ่งเหนือขึ้นไปด้านบนมีตะข่ายทองคำขาดขาดผืนหนึ่งห้อยอยู่บนต้นไม้นี่ต้องเป็นของที่ผู้บำเพ็ญเพียรเคราะห์ร้ายสักคนทำตกไว้ตอนหลุดร่วงลงจากตาข่ายแน่ๆเว่ยอูเชียนเก็บถุงขึ้นมาเปิดดูข้างในมีข้าวของจิปาถะหลายอย่างเช่นน้ำเต้าใส่สุรายาดองแผ่นยันคันช่องส่องปีศาจ หลังจากรื้อค้นอยู่สักพักเขาก็เจอยันแผ่นหนึ่งในมือพลันเกิดเปลวไฟลุกปุ๊บยันลูกติดไฟคือยันเผาหยิน ซึ่งชื่อก็บอกอยู่แล้วใช้ไอหยินเป็นเชื้อเพลิงซึ่งเมื่อมันสัมผัสไอหยินจะเผาไหม้เองทันทีไอหยินยิ่งรุนแรงเปลวไฟยิ่งลุกโชนการที่ยันติดไฟทันทีได้หยิบออกมาแสดงว่ามีวิญญาณหยินอยู่ไม่ไกลจากเว่ยอูเชียนไม่เห็นเปลวไฟเว่ยอูเชียนก็รวบรวมสมาธิเตรียมรับมือเขาชูยันในมือเพื่อสำรวจหาทิศทางรอบด้านตอนหันไปทางตะวันออกเปลวไฟหรี่แสงลงเมื่อหันไปทางตะวันตกเปลวไฟกลับลุกโชนเขาจึงเดินไปทางนั้นหลายก้าวครั้นเห็นเงาร่างสีขาวงอ องงมอยู่ใต้ต้นไม้ต้นหนึ่ง ยันผืนนั้นมอดไหม้จนหมด หรือเพียงเศษเถ้าร่วงจากปลายนิ้วผู้เฒ่าท่านหนึ่งหันหลังให้เขากำลังบ่นงึมงำฟังไม่ได้ศัพท์ ขออนุญาตตัดตอนจบตอนนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ